สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะคะ กับชาวราศีพิจิกค่ะนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ หรือจะผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบพบแต่ความสุขนะคะ ความสดใส มีร่างกายสุขภาพกายใจที่แข็งแรง ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาในปีนี้ไปได้อย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามสถานะค่ะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณเรื่องราวความรักของคุณในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะดูทั้งการงานและการเงิน แต่ว่าจะเน้นหนักไปที่ความรักนั่นเองนะคะ ในเดือนมกราคมนี้สถานะของคนที่มีคู่ ความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไร ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างค่ะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ ถ้าคุณได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านไป เพราะคิดซะว่ายังไม่ใช่พลังงานโดยตรงถึงคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานตรงๆถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาค่ะ เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที อาจารย์แพทนะคะ เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานที่ตรงกับคุณ มีความแม่นยำกับคุณมากกว่านะคะ ไพ่แปดถ้วยค่ะ เก้าไม้เท้า เก้าเหรียญ เก้าดาบ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เด็กถือถ้วย และไพ่ The World ค่ะ อืม พลังงานของคุณโชว์ว่านะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ย ในช่วงเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ เอ่อ ใช้เวลาอยู่ตามลำพังคนเดียว มีเรื่องเข้ามาให้คุณคิดที่คุณเครียดหลายต่อหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของบุตรบริวาร เรื่องของครอบครัวนะคะบางทีคุณอาจจะทำงานไกลบ้านก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการอดทน การรอคอยที่จะได้เจอเจอกัน มีทั้งในเรื่องราวของการอยู่ตัวคนเดียวนะ ความสุข ที่เคยสัมผัสเวลาที่อยู่ในกับครอบครัวเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุณโหยหาและคุณคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ ในพีเรียดนี้มันเหมือนกับว่ามันมีความจำเป็นบางอย่างทำให้คุณต้องห่างเหินและไกลจากครอบครัวนะคะ เพื่อ เรื่องราวของคนในครอบครัว เพื่อความสุขของคนในครอบครัวมันทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องห่างเหินห่างไกลออกไป หรือบางคนอาจจะไปทำงานไกลบ้านก็ได้ ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคม มันมีเหตุเรื่องงานการเข้ามาหลากหลาย มาดูว่าพลังงานคนรักคู่ครองของคุณเป็นเช่นไร Page of Pentacles ค่ะ Nine of Wands Ace of Cups Five of Swords The Chariot และ Four of Cups ค่ะ พลังงานก็ดูเหมือนจะ ห่างเหินกันนะคะ มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ต้องห่างไกลกัน ไม่ค่อยได้ติดต่อ ไม่ค่อยได้คอนแทคกัน แต่ว่า ในเดือนนี้ของชาวคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกเนี่ย ในด้านของการเงินเขาค่อนข้างมีความโดดเด่น อาจจะมีเกณฑ์ที่ห่างไกลกัน เพราะว่าไปรับผิดชอบงานที่โปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญ ซึ่งมันอาจจะต้องเดินทางและมันมีในเรื่องของผลประโยชน์การเงินที่ดีรออยู่นั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เกิด ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าไกลกันนะคะ ไม่ได้ใกล้ชิดกันนะคะ บางครั้งเวลาไกลกันมากๆก็มีความห่วงนะคะ มีความรู้สึกระแวงต่อกันว่าเจ๊จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายแล้วชาวชาวราศีพิจิกเนี่ยจะให้ ให้ ใจทั้งหมดกลับมาโฟกัสไปที่เรื่องราวของครอบครัวนะคะ แม้ว่าจะมีในเรื่องของปัญหาต่างๆเข้ามาในพีเรียดนี้นะคะ คนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างเหินหรือการเดินทางไกลเหมือนต่างคนต่างไกลกันนั่นเองนะคะอ่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์สีสามดาบ ระวังค่ะ เวลาไกลกันมากๆปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันบ่อยๆ มันจะเกิดความรู้สึกที่ ขัดอกขัดใจกัน แม้ว่าลึกๆแล้วในใจจะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ แต่สถานการณ์บีบบังคับทำให้เกิดความระแวง เกิดความสงสัย ซึ่งกันและกันได้นะคะ อัศวินถือถ้วย ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่หกไม้เท้า และก็ สี่เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าตัวจะห่างไกลแต่ใจก็ยังอยู่อยู่ใกล้ชิดกันอยู่นะ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนก็ยังมีกันและกันอยู่นะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะนะคะ แล้วก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปกันได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ให้อยู่ในระนาบที่ มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้คุณคุณชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะห่างไกลจากคนรักด้วยภารกิจของคุณ ส่วนตัวคนรักคู่ครองของคุณก็ต้องห่างไกลจากคุณด้วยภารกิจของเขาเช่นกันนะคะ เหมือนต่างฝ่ายก็ต้องต่างทำเพื่อครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่ พอเวลาไกลกันมากๆ ก็จะมีในเรื่องของความระแวงมานะคะ ทำให้เกิดการขัดอกขัดใจกัน หรืออาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่ายังไง Creative Endeavor Hidden Motivation Presence Power Planning and Action Fragmented Energy และ Optimist ไพ่บอกว่านะคะ บางทีถ้าห่างไกลกัน พยายามอย่าปิดบังความรู้สึกที่ลึกๆนะคะ ที่มีต่อกันและกัน เมื่อรักต้องบอกว่ารัก เมื่อคิดถึงต้องบอกคิดถึงนะคะ ถ้าเกิดวางแผนอะไรแล้วก็ขอให้รีบกระทำตามสิ่งที่วางแผนไว้ อย่าปล่อยให้แบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพลังงานต่างๆ มันจะกระจัดกระจาย อารมณ์ต่างๆ มันก็จะกระจัดกระจายไม่เข้ารูปเข้ารอย พยายามมองและคิดอะไรในแง่บวกเข้าไว้ อย่าไปใส่ความระแวงเวลาห่างกันนะคะ ถ้าระแวงห่างกันแล้วมันจะส่งพฤติกรรมออกไปในเชิงของการก้าวร้าว ความรุนแรงและคำพูดคำจาที่มันไม่น่าฟังสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่าง วางแผนแล้วต้องให้รีบกระทำเลยนะคะ อย่าปล่อยเวลาหรืออย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แล้วก็คิดในแง่บวกเข้าไว้ ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไป ถ้ามีพลังงานจิตใจของคุณที่ดีนะคะ ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ความห่างไกลกันการไม่เห็นกันก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการสื่อสาร มีในเรื่องของความคอนเน็กกันในแง่ของจิตใจ เพื่อดึงใจดึงความรู้สึกของเขาไว้ ความรู้สึกในด้านของความรักและความสัมพันธ์มันยังคงหนักแน่นอยู่นะ ขอเพียงแต่ว่าพฤติกรรมของคุณอย่าแสดงออกไปในเชิงตัดพ้อหรือน้อยอกน้อยใจบ่อยครั้ง หรืออยู่ในอารมณ์แห่งความไม่มั่นคง มันจะทำให้คนรักคู่ครองคุณเกิดความรู้สึกไม่แน่ใจในความรักของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในสถานะของคนมีคู่งานค่ะ เป็นตัวแปรที่ทำให้คุณห่างเหินกัน แต่ความรู้สึกก็ยังไม่ได้ห่างไกลจากกันเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเหมือนเดิม ยังคงรักและยังคงคิดถึงความสำคัญของครอบครัวเหมือนเดิมเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึงพลังงานของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่ใช่ค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะ โทษทีนะคะ อืม ไพ่ The World ค่ะ Temperance The Tower The Moon Devil และ Knight of Cup ค่ะ เรียกได้ว่าชาวสถานะ คนคบคนคุยของพิจิกเนี่ยนะ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบไม่คาดคิดแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดฝันมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีคุณอาจจะเจอเจอกับ ใครคนใหม่ที่เข้ามาขโมยหัวใจคุณได้อย่าง อย่างแบบเรียกว่าเหมือนฉกฉวยไปโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ว่าได้นะคะ พลังงานของคุณมันเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดจากสถานะความสั่นคลอนของคนคบคนคุยในปัจจุบันนะคะ มันมีผลทำให้คุณเริ่มมองใครคนใหม่ที่มี ความเขาเรียกว่าอะไรความ ความชัดเจนมากขึ้นอะไรประมาณนี้ เหมือนพลังงานที่คุณเจออยู่นะปัจจุบันเนี่ย มันเป็นพลังงานที่มันผันผวน มีความไม่แน่นอน แม้ว่าตัวคุณอยากจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ พยายามส่งสัญญาณเตือนบอกเขาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับ feedback อะไรตอบแทนกลับมา มันส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยู่ในสถานะที่มันไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ แล้วพอมีใครสักคนที่แบบโผล่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มันก็เลยทำให้กระตุกต่อมความสนใจคุณไปอยู่ที่ใครคนใหม่คนนั้น อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยทำให้ใจคุณเริ่มผันแปรและเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ มาดูซิว่า คุณ มีใครคนใหม่ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วเขาเป็นอย่างไร อันนี้เราจะไม่พูดถึงคนคุยคนเก่านะ แต่จะพูดถึงคนคุยคนใหม่เลยก็ว่าได้นะ ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ไพ่สองดาบ ไพ่ Judgment ไพ่สามถ้วย ไพ่ราชินีถือดาบ และไพ่ King of Wands อืม มันเป็นพลังงานซ้อนแทรกจริงๆนะ เออ นะคะ คนคนใหม่เนี่ยเป็นคนที่มีความชัดเจนมากขึ้น มีความ มีความ เขาเรียกว่าจริงจังนะคะ เข้ามาสื่อสารกับคุณ แต่พลังงานตรงนี้เขาก็ยังเข้ามาแบบสนุกสนุกนะ เออ ยังทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ หัวเราะได้ และบางทีก็ทำให้คุณรู้สึกสับสนได้กับคนคนนี้เช่นกันนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีทั้งมีความเป็นเด็กในตัวสูง แล้วก็มีทั้งมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ทั้งสองอย่างสับสนปนเปกลมกลืนกันนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ในช่วงรอยต่อของคุณกับคนเก่านะคะ คนเก่าที่ยังคงมีอิทธิพลนะคะ กับตัวคุณคุณชาว ราศีพิจิกอยู่นะคะ แต่พอคนใหม่เข้ามามันดึงใจคุณอย่างมาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็คุณกับเขาก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารมากขึ้น ก่อให้เกิดความรู้สึกดี ความรู้สึกผูกพัน แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันมีรักซ้อนรักแทรกอยู่นะ ณ ขณะนี้ตัวคุณคุณชาวราศีพิจิกเองอาจจะยังเคลียร์ไม่จบกับคนเก่าๆหรือสถานการณ์เก่าๆที่เคยพูดคุยกันมา มันก็เลยอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าคาบลูกคาบดอกคาราคาซังกันอยู่นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่ๆที่คุณกำลังคบอยู่คุยอยู่ว่ามันจะเป็นเช่นไรนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ว่ามันจะเป็นเช่นไรนะคะกับคนที่คุณเพิ่งคบกันคุยกัน คนที่เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคนคุยคนเก่า แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่แปดเหรียญค่ะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา สิบดาบ อืม ในความสัมพันธ์นี้มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งเกิดความรู้สึกเจ็บปวด แฮงแมนนะคะ สามเหรียญ แล้วก็อัศวินถือเหรียญค่ะ กับแปดไม้เท้า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเหมือนเข้ามาอยู่ในสภาวะแห่งความสับสนของคุณคุณชาวราศีพิจิก ซึ่งพลังงานใหม่ๆเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงและรีโนเวทตัวเองอย่างมากเลยทีเดียวในเรื่องราวความสัมพันธ์ตรงนี้คุณอาจจะต้องตัดจบกับใครบางคนนะคะ กับพลังงานเก่าๆก็ได้นะคะ ที่คาราคาซังอยู่ณขณะนี้นะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับพลังงานใหม่ๆที่เข้ามา มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงนะคะ ที่ชาวราศีพิจิกนะคะ จะตัดจบกับคนคุยคนเก่า แล้วก็โฟกัสไปที่คนคุยคนใหม่แทนนะคะ เพราะดูแนวโน้มอนาคตค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงกว่า และชัดเจนกว่า มีเกณฑ์การสื่อสารอะไรที่เข้าถึงใจกันมากกว่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนใหม่เขาทราบว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในช่วงที่คุณกำลังมีปัญหากับคนเก่าๆเนี่ยนะคะ เขารับรู้รับทราบเนี่ยว่าเขาเข้ามาในช่วงนั้น เขาก็รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นะนะคะ มันก็จะเกิดปัญหาแบบคาราคาซังกันนะคะ บางทีชาวราศีพิจิกอาจจะต้องทำตัวเหมือนเสมือนกับใส่หน้ากากกับคนใหม่ๆนะคะ Dark Thoughts เพราะว่าคุณกลัวไอ้ความคิดที่มันแบบว่า ไม่ความคิดที่มันแบบว่าในทางลบอะนะคะ มันจะทำให้เกิดปัญหาขึ้น คุณกลัวเหตุการณ์ที่ ที่เรียกได้ว่า ไม่อยากจะให้พลังงานใหม่จะซ้ำรอยกับคนเก่าๆนะคะ คุณต้องการคนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจคุณได้อย่าง อย่างชัดเจนนะคะ คุณต้องการความรักที่แท้จริง ถ้าใครคนใหม่สามารถให้คุณได้ อย่างที่คุณต้องการ คุณก็ยินดีที่จะตัดขาดความสัมพันธ์เดิมๆ ที่มันไม่เติบโตไม่ก้าวหน้า เพราะแต่ว่าคุณก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าพลังงานใหม่ๆจะทำให้เกิดการเวียนแบบซ้ำรอย แล้วคุณจะเข้าไปเจอกับสภาวะเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง คุณก็เลยทำให้คุณต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปนั่นเองนะคะ ในสถานะคนคบคนคุยนะคะในช่วงเดือนมกราคมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณและเปลี่ยนแปลงตัดใจจากคนเดิมๆที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์และเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ แนวโน้มความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าถือว่านะคะ ถ้าเขาใส่ใจดูแลคุณอย่างดี ความสัมพันธ์นี้ก็จะพัฒนากลายเป็นความรักที่แท้จริง ขึ้นมาได้สำหรับคนคบคนคุย แล้วคุณอาจจะได้เปลี่ยนสถานะกับคนใหม่กลายเป็นคู่รักกันแบบคนที่มีคู่ ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับคนคบคนคุยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิก มาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมกราคม หกเจ็ด นี้นะคะ เก้าถ้วยค่ะ ห้าเหรียญ เด็กถือไม้เท้า The Magician สองถ้วย และ King of Chalices โอ้ นะคะ ความรู้สึกของ ชาวราศีพิจิกในสถานะของคนโสด ในช่วงต้นเดือนเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่า คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของ การทำอะไรเพื่อตัวเองอ่ะ อืม หาความสุขใส่ตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณเฝ้ารอคอยใครสักคนหนึ่งที่เข้าจะมาเติมเต็มความรู้สึกของคุณ แต่รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มีวี่แววของใครคนนั้นสักทีนะคะ จนเมื่อคุณได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นทำงานใหม่หรือเริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองใหม่เข้าไปร่วมกิจกรรม เข้าไปทำอะไรในสังคมใหม่ๆ นั่นแหละสังคมนั้นน่ะจะเป็นตัวดึงดูดทำให้คุณได้เจอเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกชื่นชอบเข้ามานะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดูแล้วเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่สูง และเป็นคนที่มีความโรแมนติก อ่าเป็นคนอ่อนโยนนะคะ ไม่ใช่คนแข็งกระด้าง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ในช่วงแรกๆคุณอาจจะรู้สึกเฉยชาไปนิดนึง เพราะคุณยังไม่ได้เจอเจอเขา แต่คุณจะได้เจอเจอเขาในช่วงประมาณตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายเดือน มันก็จะมีช่วงเวลาแห่งความสุข ความสดชื่นเกิดขึ้นกับเรื่องราวของความรู้สึกของคุณคุณคนโสดชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่าใครคนนั้นเป็นเช่นไรนะคะ เขาคนนั้นเป็นเช่นไร Judgment ค่ะ Five of Swords ค่ะ Ten of Wands The Fool The Tower และ Ace of Pentacles ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นหัวเก่านิดนึงนะ เป็นคน conservative ค่ะนะคะ เคยผิดหวังกับเรื่องราวของความรักมาแล้ว ทุ่มเทกับหน้าที่การงานนะคะ ทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่อให้ลืมเรื่องราวความเจ็บปวดเก่าๆ ทำให้หัวใจเขาอิสระว่างเปล่าไม่มีอะไรนะคะ เขาโฟกัสไปที่ความก้าวหน้า การเจริญเติบโต เขาเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง แล้วก็เป็นคนที่คิดริเริ่มในแง่ของการเงินการลงทุนต่างๆได้ค่อนข้างดี ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำความรู้จักและรู้ใจกัน เพราะว่าเขาต้องการความผูกพันที่มันเนิ่นนานแล้วมันถึงจะสตรองขึ้นในด้านของความรัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเผลอใจไปชอบคนลักษณะแบบนี้นะคะ คุณอาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าเขาเอาเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่งนะคะ เรื่องอื่นๆลองลงไป ความรักนี่ถือว่าเป็นเรื่องท้ายสุดที่เขาจะมองหรือที่เขาจะสนใจ คุณได้ไปโฟกัสกับคนที่จริงจังและจริงใจในแง่ของการงานไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะได้เจอเจอเขาจากการทำงานร่วมกันก็ได้ หรืออาจจะได้เจอเจอเขาเพราะว่าหนึ่งเคยเป็นความผูกพันที่เคยผูกพันกันมาในอดีตนะคะ อาจจะเจอกันเมื่อครั้งที่ยังเรียนศึกษาด้วยกัน แล้ววนเวียนกันกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งแบบไม่ทันตั้งตัว หรือแบบกระทันหัน ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดี ความผูกพันที่ดี ซึ่งมันจะกระตุ้นเตือนเอาความทรงจำในอดีตของคุณกลับคืนมานะคะซึ่งแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวต้องไปดูไพ่ความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นเช่นไรระหว่างคุณกับเขา สามถ้วยค่ะ The Sun King of Wands ค่ะ Seven of Swords Two of Wands และ Two of Swords นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ เริ่มต้นอย่างเพื่อนนะ แล้วมันจะค่อยๆลุกโชนสว่างไสวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเวลาจะคุยกับเขามีเทคนิคสักนิดนึงนะคะ คุยกันด้วยเรื่องของการงาน การปรึกษาหารือในแง่ของการลงทุน หรืออะไรต่างๆนานา แล้วมันเป็นตัวดึงดูด เอาเรื่องงานเป็นตัวดึงดูดความสนใจของเขานะคะ คุยกับเขาบ่อยๆในแง่ของการงานและการเงินการลงทุนอะไรต่างๆนานา มันก็จะทำให้คุณกับเขาในคอเดียวกัน แล้วมันจะสานความสัมพันธ์กันไปได้เรื่อยๆ แบบเขาเรียกว่าแบบเนียนๆอ่ะ เออ นะคะ ไม่ดูจงใจมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ดูน่าเกลียดมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าเขาชอบอะไร โฟกัสไปที่สิ่งที่เขาชอบ แล้วคุณก็หาเรื่องคุยกับเขาแบบนั้น มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยพัฒนาไปได้แบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดเลยนะคะ มาดูไพ่ Oracle Your Higher Self เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่ง เป็นคนที่มีความโดดเด่นไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ แล้วบอกว่านะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ในเรื่องของการวางแผนนะคะ แล้วก็ลงมือกระทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ถือว่าเป็นสเต็ปของคนที่ มี ทัศนวิสัยหรือทัศนคติที่ดีในแง่ของการ การ การลงมือทำ Fragmented Energy นะคะ Playing itself The Honoring Past นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ อะไรที่มัน เป็นไม่เป็นธรรมชาติอะอะไรที่มันดูฝืนๆอะพยายามที่จะไม่ต้องทำให้คุณเป็นตัวเองเป็นธรรมชาติของตัวคุณเองนะคะ ถ้า เขาชอบเรื่องงาน คุณคุยเรื่องงานกับเขามากๆหน่อย แล้วใส่ความเป็นตัวของตัวคุณนะให้มากขึ้นนะคะ มุ่งไปสู่ความสำเร็จ คนคนนี้ชอบคนเก่ง คนแกร่งที่สามารถยืนอยู่ได้ตัวเอง ถ้าคุณเป็นคนลักษณะแบบนั้นนะคะ ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่พึ่งพาใครนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ สนุกกับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา คุณจะมีเสน่ห์มากกับคนคนนี้นะคะ ดูแล้วจะเป็นคนที่ สวยสง่าหน้าเกรงขามอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว พยายามนะคะ วางแผนดีๆ แล้วก็เดินดำเนินรอยตามแผนนั้นไปนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆค่ะ เพราะว่ายิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีเสน่ห์ดึงดูดใจกับคนคนนี้ที่เข้ามาโฟกัสกับคุณรอบข้างคุณณขณะนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ขอให้คนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ได้สมหวังได้ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ โอเค จบแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย